วันนี้นะคะก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของพระเอกหนุ่มทางช่อง3ของเราซุปตานะคะ
ณเดชน์ค่ะ
Nadech Kugimiya ค่ะ ครบ 23 ปีนะคะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ ผู้จัดการส่วนตัวเอศุภชัยและคุณแม่แก้วนะคะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดณเดชน์ที่เชียงใหม่เพราะตอนนี้ติดถ่ายทำละครตามรักคืนใจอยู่ที่นั่นอยู่นะคะ ก็เรียกว่าบรรยากาศมีความสุขมากทีเดียวค่ะ และเรานะคะเพื่อแฟนๆละครแฟนๆของณเดชน์ค่ะเราก็มีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยนะคะ กับคลิปของณเดชน์ที่ส่งมา
จากเชียงใหม่เลยค่ะ
สดๆลุ้นกันอยู่นะคะ <laughs> ว่าจะทันไม่ทันนะคะ
ค่ะ สดๆเลยจากเชียงใหม่นะคะกองละครตามรักคืนใจค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมสำหรับทุกคำอวยพรนะฮะในวันเกิดของผมวันที่ 17 ธันวานี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนนะฮะมีความสุขมากๆเช่นกันนะครับในปีใหม่นี้ นะฮะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณณเดชน์มีความสุขมากๆนะคะ
มีความสุขมากๆนะคะส่งตรงมาจากเชียงใหม่เลยค่ะตอนนี้ถ่ายทำละครตามรักคืนใจอยู่ที่นั่นนะคะ
ค่ะ ค่ะเห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ Happy Birthday ณเดชน์ทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ